ดื่มนมกันไหม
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 วันนี้คุณดื่มนมแล้วหรือยัง
เพราะว่าอย่างเราบอกว่านมเราดี เรามั่นใจว่าเราทำนมดี แต่มันไม่ได้มีอะไรการันตีว่านมเราดีจริงๆ จนกระทั่งเราเอาเข้าไปตรวจที่แลบมีการตรวจหลายรอบว่าเฮ้ยนมเราได้คุณภาพดีจริงๆ ซึ่งเรามีความฝันตั้งแต่เด็กๆแล้วว่าเราอยากดื่มนมจากแม่วัวของเราเอง เราอยากรีดนมจากเต้ารีดเสร็จแล้วเราอยากมาดื่ม ทุกอย่างอ่ะคือเราทำเองหมดทำในครอบครัวเรา แล้วเราก็มั่นใจว่านมเราดี เพราะว่าเราเลี้ยงวัวดีเราก็ต้องได้นมที่ดี ที่ฟาร์มเลิศฤทธิ์เราเลี้ยงโคนมเป็นโคนมอินทรีย์นอกจากเราทำน้ำนมเพื่อที่ขายเป็นน้ำนมดิบให้ศูนย์รับนมแล้ว เราก็ยังมีแบ่งส่วนหนึ่งเอามาทำผลิตภัณฑ์บริโภคเองในบ้าน แล้วก็ส่งขายทางจุฬาเริ่มมีโครงงานวิจัยว่าจะทำเกี่ยวกับเรื่องคุณภาพน้ำนม เพราะเราก็อยากพัฒนาฟาร์มเราขึ้นไปเรื่อยๆอยู่แล้ว ในความที่บอกว่านมเราจะเป็นนมพรีเมียมยังไง มันก็น่าจะเริ่มต้นจากความสะอาดอันดับหนึ่งเลย มีอีกเรื่องก็คือเรื่ององค์ประกอบน้ำนม อันที่เป็นหลักก็น่าจะเป็นเรื่องเปอร์เซ็นต์ไขมันกับเปอร์เซ็นต์โปรตีน ที่ในนมพรีเมียมเนี่ยจะต้องมีสูงกว่านมทั่วไป มีความสดมากกว่านมธรรมดา กระบวนการขั้นตอนที่จะทำให้ได้นมคุณภาพดีนี้มันก็ต้องเริ่มจากอาหารที่มีคุณภาพดีก่อน มีการส่งอาหารตรวจที่แลบทุกเดือน เพื่อดูว่าอาหารเราคุณภาพเป็นยังไง เหมาะสมเพียงพอที่จะเลี้ยงวัวไหมแต่เราก็ต้องดูประเมินดูด้วยว่าวัวเราเป็นยังไงด้วย จากแลบก็จะบอกได้บ้าง แล้วก็ดูจากตัววัวได้ด้วย มีการเก็บนมตรวจทุกเดือน แล้วก็จะเก็บตัวอย่างจากผลิตภัณฑ์นมเราเอาไปตรวจด้วยว่าคุณภาพเป็นยังไง ความท้าทายก็คือมีคนคอยมาจ้องดูเราตลอดเวลาว่าคุณทำนมดีไหม เดือนนี้เฮ้ยนมคุณองค์ประกอบน้ำนมลดต่ำลงไปนิดนึงนะ คุณกลับมาดูซิมีปัญหาอะไร หรือว่าทางทีมงานก็จะช่วยว่าเฮ้ยจุดนี้มีปัญหานะก็ช่วยร่วมกันแก้ไขเพื่อที่จะให้ได้นมคุณภาพดียิ่งขึ้นไปค่ะ การที่เรามีโครงการนมพรีเมียมเข้ามาเนี่ยมันก็จะเหมือนกับการผลักดันให้เกษตรกรตื่นตัวมีความรับผิดชอบมากขึ้น มีการพัฒนาตัวเองขึ้นเรื่อยๆ คือว่าตั้งแต่อาจารย์เข้ามาเนี่ยเราก็มีการพัฒนาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงทำตัวเองให้ดีขึ้นเยอะขึ้นมากๆ ที่สำคัญคืออาจารย์เข้ามากระตุ้นทำให้เราเนี่ยมีแรงมีไฟในการที่จะทำงานไม่ใช่ทำงานเฉยๆเช้าชามเย็นชามในเมื่อเราขยันทำงานมากขึ้น เราก็จะได้วัวที่มีสุขภาพดีขึ้น มีน้ำนมที่ดีเพื่อผู้บริโภค อยากให้ผู้บริโภคได้ดื่มนมที่ดี อย่างเช่นที่เราได้ดื่มจากฟาร์มสดๆเลย